ก็แนะนำนะคะ เพราะว่ารถที่นี่เท่าที่ดูเนี่ยก็ ค่อนข้างจะคัดเกรดเนาะไม่ใช่เป็นรถแบบทั่วๆไปที่แบบรับตลอดนะคะ ก็แวะมาดูได้นะคะ ดีสวยใช่ค่ะ ชื่ออรุณีนะคะ บ้านอยู่ท่าอิฐค่ะ ทำอาชีพนักกิจกรรมบำบัดโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ค่ะ ดูในเว็บไซต์อะค่ะ ได้ดูหลายที่มากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆอะตะเวนหารถมาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็คือโทรมาสอบถาม แล้วทางเต็นท์เนี่ยก็แจ้งว่าเดี๋ยวรถจะเข้ามา พอวันที่เข้ามาปุ๊บก็แวะเข้ามาดูเลยแล้ว เห็นครั้งแรกก็ประทับใจในรถนะคะ คือด้วยสภาพรถที่ค่อนข้างดีเนาะ การบริการของพนักงานที่นี่นะคะ รวดเร็วมากค่ะ เพราะว่าของเรานี่ก็คือแค่1วัน ก็คือเรียบร้อย ถ้าเรื่องราคาถ้าเปรียบเทียบกับสภาพ คือราคารถ รุ่นปีนี้ถ้าเทียบกับที่อื่นที่ไปดูเนาะอาจจะสูงกว่า แต่พอมาเปรียบเทียบกับสภาพรถก็ถือว่าสมเหตุสมผลค่ะ ตรงนี้ค่ะคือประทับใจก็คือพี่บอกว่าพอพนักงานแบบอธิบายเนาะแล้วก็มีแคมเปญเสนอให้ก็รู้สึกว่าตรงนี้ก็คือค่อนข้างดี